ศาลยกฟ้องไม่ได้แปลว่าชนะคดีแล้ว อันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ตัวจำเลยนั้นเป็นจำเลยในคดีอาญา แล้วศาลยกฟ้องในศาลชั้นต้นว่าไม่ต้องติดคุก ซึ่งพอหลังจากยกฟ้องแล้ว จำเลยก็ไม่สนใจคดีไม่ได้ติดตามคดี ปรากฏว่าพนักงานอัยการยื่นอุทธรณ์ต่อศาล ทีนี้ศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษาลงมาให้กับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ให้กลับกลายเป็นลงโทษจำคุก 6 ปีแทนยกฟ้อง ทั้งนี้ก็เพราะว่าตัวจำเลยนั้นไม่ได้สนใจตอนที่พนักงานอัยการยื่นอุทธรณ์ตัวจำเลยไม่ได้ยื่นคำแก้อุทธรณ์จึงทำให้คดีนั้นจากการที่ไม่ต้องติดคุกกลับกลายเป็นว่าต้องถูกจำคุกเป็นเวลา 6 ปี ทีนี้ก็เกิดปัญหาที่ยุ่งยากก็คือ เราต้องมาดูว่าคดีนั้นน่ะจะฎีกาได้ไหมหรือว่าคดีนั้นน่ะต้องห้ามฎีกาไหมด้วย เพราะว่าในระบบของศาลไทยนั้นน่ะต้องสู้ทั้งหมด 3 ศาลนะครับ จะมีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา ก็คือถ้ามีการอุทธรณ์หรือการฎีกาเกิดขึ้น ก็ต้องสู้ในชั้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาด้วย คดีจะชนะจริงๆ หรือว่าจบจริงๆ ก็หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษา 1 เดือนแล้ว ไม่มีฝ่ายไหนอุทธรณ์หรือไม่มีฝ่ายไหนฎีกาเพิ่ม ดังนั้นถ้าคุณมีคดีต่อให้คุณจะชนะคดีในศาลชั้นต้นแล้ว คุณก็ต้องคอยติดตามตลอดว่าอีกฝ่ายยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาไหม ถ้าไม่ยื่นอุทธรณ์หรือฎีกา คดีถึงจะจบลง แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาสามารถกดหน้าโปรไฟล์ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ให้คำปรึกษาแค่กฎหมาย แต่ผมจะทำให้คุณหาทางออกจากปัญหาได้